สวัสดีค่ะ เชฟวรรณานะคะ ยินดีต้อนรับสบายดีกันทุกคนหรือเปล่า วันนี้เชฟมีสูตรอาหารง่ายๆนะคะ คือสูตรอาหารที่พวกคุณคุ้นเคยมาแล้ว เชฟรู้ว่าพวกคุณคงจะทำรับประทานกันมาแต่ปู่ย่าตายายนะคะ แต่ว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรพิเศษที่เชฟใช้อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่าชาวฝรั่งหรือก็พวกฝรั่งนี่เขาทานจัดเหมือนพวกเราไม่ได้ คือเวลาเราใช้ปลาร้าหรือน้ำปลากลิ่นมันเหม็นเกินไป พวกเขาไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ ฉะนั้นเชฟก็จะพยายามที่จะไม่เปลี่ยนให้มันไม่ไม่เปลี่ยนสูตรให้มันมากเกินไปนะคะ แต่ก็ทำยังไงให้พวกเขายังทานได้ แล้วก็จะมีรสชาติอร่อย แล้วก็เข้มด้วย เชฟก็ขออภัยโทษนะคะ หากว่าสูตรอาหารนี้มันจะผิดแปลกกับสูตรอาหารดั้งเดิมอ่อนน้อยหนึ่งนะคะ แต่เชฟก็ชอบที่รสชาติจัดๆเหมือนกับอาหารไทยแท้นะคะ เชฟก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ฉะนั้นเชิญเข้ามาดูเลยนะคะว่าเชฟได้ทำอาหารนี้ผิดแปลกจากสูตรดั้งเดิมหรือเปล่า เชิญค่ะ ก่อนที่จะผสมเครื่องเทศนะคะหรือก็เครื่องทั้งหมดนี้เชฟก็อยากจะให้คุณมาดูว่าว่าเชฟได้เตรียมเครื่องอะไรบ้างที่เราจะผสมในลาบของเรานะคะ เชิญค่ะ เชิญมาดูเลยหั่นผักเรียบร้อยนะคะ มีหอมฝรั่ง มี มีอะไรเอ่ย มีต้นหอม มีทาระแหน่นะคะ แล้วก็ผักชี ผักชีล้อม ผักชีเลื่อย แล้วก็มีหอมแบ่ง แล้วก็นี่มันเป็นพริกนะคะ ไม่มีพริกไทยวันนี้ไม่มีพริกเผ็ด พริก พริกขี้หนู และนี่ก็มันเป็นใบมะกรูดนะคะ หั่นจนฝอยเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นข้าวคั่ว แล้วก็พริกคั่ว ผงชูรสไก่ น้ำปลาร้านะคะ ต้มสุกเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำปลาร้าของอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือคนมีน้ำปลาร้าของไทยก็ใช้เลย แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ เชฟไม่ได้ใส่มาผงชูรสนะคะ แป้งนัว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแป้งนัวอยู่นี้แล้ว เราไม่อยากใส่มันมากเกินไป นี่ราคาเป็นเครื่องปรุงนะคะ
เพราะวันนี้เราจะใช้พุงวัวค่ะ ฉะนั้นเราต้องต้มน้ำให้เดือด แล้วค่อยเอาพุงวัวนั้นไปต้มจนเปื่อยนะคะ คงจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ถึงจะเปื่อยพอดีค่ะ เมื่อเนื้อสุกแล้ว โสงออกใส่กระชอนและจานไว้จนเย็นก่อนเอาไปหั่น เพราะเนื้อพุงนี้มันเหนียว ฉะนั้นต้องต้มให้มันเปื่อยถึงจะอร่อยค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อเหนียวก็ไม่ต้องต้มให้เปื่อยนะคะ ตามใจชอบ แท้จริงแล้ว คุณสามารถเอาเนื้อวัวนี้ไปดัดกับกระทะเหล็กนี้ก่อนที่พุงมันจะสุกก็ได้นะคะ ฉะนั้นเมื่อพุงสุก เนื้อก็สุก พอมันเย็นเราจะได้มาหั่นด้วยกันเลย วิธีนี้เราจะไม่ต้องรอนานนะคะ เพราะว่าหากว่าเราทำทีละอย่างนี้ มันจะใช้เวลานานเกินไป ถ้าคุณจะเอาเนื้อไปย่างก่อนหรือเอาไปปิ้งก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ขณะนี้เชฟจะใช้กระทะเหล็ก แล้วก็ใช้ไฟอุณหภูมิสูงค่ะ เพื่อให้เนื้อนี้มันนุ่มดี ต้องใช้อุณหภูมิสูง เพราะว่าเมื่อเอาเนื้อมาดาดกับกระทะร้อนๆเนี่ยค่ะ มันไม่นานหรอก แป๊บเดียวก็สุกค่ะ ถ้าว่าคุณไม่อยากสุกก็ทำดิบตามใจชอบเลยนะคะ
ทราบแล้วว่าเชฟไม่ชอบอาหารดิบๆนะคะ เพราะว่า กระเพาะเราไม่ไม่ต้อนรับนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบด้วยของดิบๆนี้ มันไม่ มันไม่เข้ากันเลยนะคะ มันไม่สนิทนะแต่ถ้าคุณทานดิบก็เชิญเลยนะคะ จะใส่ตับดิบหรือก็จะใส่ ใส่ดิบเมื่อไรก็เชิญตามสบายเลยค่ะ จะใส่เลือดก็ได้ แต่ว่าเชฟวันนี้บอกแล้วว่าจะทำ จะทำให้ลูกๆหลานๆแล้วก็ให้เพื่อนอเมริกันเขาทานด้วย ฉะนั้นเราจะทำให้มันแปลกเกินไปเขาจะวิ่งหนีหมดนะ <laughs> แล้วก็ว่าเราทำอาหารแปลกๆนะคะ ฉะนั้นวันนี้เชฟก็จะทำอาหารที่ว่ามันสะดวกสะดวกแล้วก็รับประทานง่ายๆ เชิญค่ะ เชฟจะหั่นเนื้อเดี๋ยวนี้เลยว่าเนื้อนี้สุกดีหรือก็ไม่สุกดี ถ้าไม่สุกดีเชฟก็จะเอาไปตั้งให้มันสุกอีก ถ้ามันสุกพอดีพอดีกลางๆก็ คงจะใช้ได้ เมื่อมันเข้าเครื่องเข้าอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็จะสุกเองค่ะน่าเชิญนะคะ มาดูเชฟหั่นเนื้อกันก็แล้วนะคะ ตอนที่เราหั่นไปแล้วมันมี มันยังเหลือ เหลือเลือด นิดหน่อยนะคะ เป็นสีชมพู อย่างนี้ก็กำลังอร่อยเลยนะคะ ถ้าสุกเกินไปมันแข็งนะคะ เห็นหรือเปล่า เชฟก็จะหั่นเรื่อยๆนะคะ จนหมดเนื้อนะคะ เพราะว่านี้กำลังสุกพอดีเลยนะคะ ไม่ดิบไม่ไม่สุกเกินไปปานกลาง ที่ยังมีมีเชื้อเลือดนิดๆ แล้วเวลาเราไปผสมกับเครื่องนะคะ เครื่องเทศนี้มันจะทำให้สุกพอดีเลยนะคะ แล้วก็มีรสชาตินุ่มด้วย แล้วเข้าเครื่องดี ฉะนั้นเราก็หั่นฝอยๆนะคะ ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาหนาเกินไป เพราะว่า เราอยากให้เนื้อนี่มันนุ่ม เวลาเราเอาไปปนกับเครื่องของเรานะคะ นะคะ เห็นไหม ชิ้นนี้ค่อนข้างจะดิบหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมันหนาตอนเชฟเอาไป เอาไปดาดมันนี้ ก็ ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราจะเอามาผสม กับชิ้นอื่นๆ แล้วก็จะปนกับ กับเครื่องแล้ว เมื่อมันถูกเครื่องไปแล้วมันก็จะสุกเองนะคะ แต่ว่าก็สีมันก็สวยดีนะคะ ถ้าพวกคุณจะทำก้อยนะคะ คือมีดีหรือก็ขี้อ่อนแล้วก็ใส่ตามสบายเลยนะคะ เชฟไม่มีแล้ว แล้วก็ไม่เคยทานด้วย ก็เคยเห็นเพื่อนคนลาวนะคะ เขาทำก็อร่อยของเขาไปอีกอย่างหนึ่งแต่ แต่บางครั้งเขาก็ใส่เลือดทำทำลาบเลือด แต่เชฟก็ต้องเอาไปทำให้มันสุกนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเขาโกรธตลอดเวลาเลยว่าทานแปลกๆ ก็จริงอยู่ค่ะนะ ฉะนั้น ชิ้นนี้ก็ค่อนข้างจะสุกเป็นกลางนะคะ แล้วเนื้อก็นิ่มดีด้วย อร่อยแน่ค่ะ ลาบวันนี้ เพราะว่าเนื้อวัวนี้เขาเราทำได้ถูกค่ะ มันไม่สุกแล้วก็ไม่ดิบเกินไปเป็นเป็นปานกลาง ถ้าคุณชอบดิบก็ ก็เชิญตามสบายเลยนะคะ แล้วก็อยากจะใส่ตับหรือก็ใส่เอ่อไส้อื่นอีกก็ใส่ได้เลยนะคะ ถ้ามันชิ้นใหญ่เกินไปก็จะตัดให้มันเล็กน้อยหนึ่งลง มันจะได้สุภาพหน่อย
เมื่อหั่นเนื้อสุกแล้วก็หั่นเครื่องในนะคะ นี่มีพุงวัวค่ะ เรียกอะไรเอ่ย พุงแปดสิบนะคะ ลืมแล้วนานด้วยซ้ำไปไม่เคยได้ทานพุงวัวนี้มานานแล้ว แล้วคุณจะเรียกว่าอะไรเอ่ย ช่วยบอกหน่อยสิ พุงเนื้อวัวนี้เชฟต้มเปื่อยพอดีนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เปื่อยเละ เปื่อยพอดีพอดีทานเลยนะคะ
เชฟก็จะใช้จะใช้พุงวัวนะคะโอเคหั่นฝอยๆเรียบร้อยแล้วต้มต้มจนจะเปื่อยแล้ว เชฟก็ได้เอ่อหั่นหั่นกระเพาะปลาอัวเลยค่ะสุกแล้ว
ก็พอดีนะคะ คิดว่าหั่นชิ้นโตเกินไป ฉะนั้นก็เลยเอามาตัดมันให้มันสั้น ให้มันสั้นลงนะคะ ถ้าคุณจะเอาไป
ก่อนที่จะผสมเครื่องเทศนะคะหรือก็เครื่องทั้งหมดนี้เชฟก็อยากจะให้คุณมาดูว่าว่าเชฟได้เตรียมเครื่องอะไรบ้างที่เราจะผสมในลาบของเรานะคะ หั่นผักเรียบร้อยนะคะ มีหอมฝรั่งมีมีอะไรเอ่ย มีต้นหอมมีทาระแหน่นะคะ แล้วก็ผักชีผักชีล้อม ผักชีเลือด แล้วก็มีหอมแบ่ง แล้วก็นี่มันเป็นพริกนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะผสมเนื้อนะคะ เนื้อที่เราหั่นเมื่อกี้ แล้วก็พุงวัว เอามาใส่จานที่มันโตๆหน่อย สะดวกที่เราจะใช้มัน ก่อนอื่นก็เอาน้ำปลาร้ามาลงนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผงชูรสไก่ แล้วก็พริกผงน้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็บีบมะนาวเลยนะคะ เพื่อสิ่งเหล่านี้จะได้เข้าเครื่องดีๆค่ะ แล้วก็ใส่พริกผงนิดหนึ่งก่อนนะคะ เบามือนะคะ เพราะว่าบ้านของเชฟนี้มีคนทานพริกไม่ได้ก็มี แล้วก็น้ำปลาร้าที่เหลือนะก็เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผงชูรสไก่ด้วย เพราะว่าเราจะต้องเติมน้ำปลาแล้วก็อะไรอีกเอ่ย เออ แต่หากว่าบ้านคุณนี้เขาชอบทานเผ็ดๆนะคะ ตามสบายเลยค่ะ พริกจะใส่เท่าไรก็ได้ หลังจากนั้นก็คนเลยนะคะ เอาช้อนหรือก็เอามือก็ได้ เราจะต้องคั้นแล้วก็บีบให้เนื้อนี้มันเข้ากับเครื่องดีๆนะคะ มันถึงจะอร่อย ไม่ต้องว่าจืดตรงนี้เค็มตรงนั้น ก็เลยไม่เอาไหนเลย นั่นยังไง ไม่มีใครช่วยเตือน เกือบจะลืมน้ำมะขามเปียกแล้วยังไง พอดีเชฟคิดว่าจะทำให้ลาบนี้มันเปรี้ยวจัดน้อยหนึ่ง ก็เลยแถมผงซุปมะขามไปนิดหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ แถมมะนาวก็ได้ ลาบวันนี้คงจะเปรี้ยวน้อยหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อวัว แล้วก็เนื้อวัวไม่ค่อยสุกด้วย ก็เลยต้องใช้มะนาวฆ่ามันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ น้ำปลาร้าปลาเกลือก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คงจะเหลือแค่ผักชีผักหอมนะคะ เอาลงเลยค่ะ ลงด้วย มีทั้งผักอะไรเอ่ยก่อน หอมก่อนนะคะ ฉะนั้นเชฟก็เอาหอมมาลงก่อน แล้วก็แถมพริกค่ะ รับรองว่าพริกนี้ก็มันแดงดี แต่ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอกนะคะ ไม่ใช่พริกขี้หนูมาจากเมืองไทยนะคะ มันเป็นพริกมาจากเม็กซิโกนี่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่หรอกค่ะ เห็นใส่เยอะนี่ไม่หมายความว่าเผ็ดเท่าไหร่หรอกนะคะ เมื่อลงหัวหอมนะคะ แล้วก็ซาวให้ดีๆ มันจะได้เข้ากับเนื้อเรา มันจะไม่คาว แล้วก็เอากระเบือลงเลยนะคะ หรือก็ข้าวคั่ว คุณเรียกว่าอะไรนะ อยู่ที่โคราชเขาเรียกว่ากระเบือนะคะ แต่ว่าคุณจะเรียกข้าวคั่วก็ก็ได้นะคะ เอาลงเลยแล้วก็ซาวนะคะ มันจะได้เข้ากับเนื้อ มันจะทำให้เนื้อนุ่มหอม แล้วก็อร่อย เมื่อเราซาวเนื้อกับหอม แล้วก็ข้าวคั่วนี้ให้เข้าตัวเรียบร้อยแล้ว ก็เอาผักชีมีผักม้าทาระแหน่ แล้วก็ผักหอม ผักอะไรก็ได้ที่คุณมีนะคะ ที่คุณชอบก็ใส่ไปเลยไม่จำกัดนะคะ เชฟมีเท่านี้ก็ใส่แค่นี้ละค่ะ มันไม่ค่อยมีอยู่ที่นี่มันลำบากหาของที่อร่อยๆอ่ะ ฉะนั้นเชฟก็ใส่อะไรที่เราหาได้นะคะ
ก็ลองไปชิมดูนะคะ ว่ามันจะไปถึงไหนแล้ว อืม เปรี้ยว หอม อืม รสชาติดีเลย อืม เข้มปานกลางค่ะ พุงวัวนี้ทำให้ลาบตัวนี้มัน รสอร่อยอร่อยพิเศษเลย อืม
ตอนนี้เชฟก็ขออนุญาตจัดอาหารให้แม่ก่อนนะคะ ท่านนั่งรอนานแล้ว แล้วก็หวังว่าเนื้อลาบนี้จะไม่แข็งและไม่เหนียวเกินไป เพราะว่าฟันของท่านไม่ค่อยดี ฉะนั้นเชฟจึงต้องหั่นให้ ให้มันละเอียดละออให้ดี แล้วแต่คุณชอบนะคะ ถ้าคุณจะเอามาจิ้มกับผักอะไรก็ได้ วันนี้เชฟก็มีแค่นี้ละค่ะ มี มีอะไรเอ่ย มีผักสลัดหัว มีไผ่ มีผักอะไร ทาระแหน่ใช่ไหม เมื่ออะไร <laughs> โทษที แล้วก็มีมะเขือค่ะ แล้วก็จะทำให้มันสวย ก็ต้องมีมะเขือเทศที่มีแสงจ้านะคะ เพราะว่านี่ไม่แค่ว่าจะอร่อยก็จะทำให้มันมีสีสดสวยด้วย ก็เอาสีแดงๆนี่ค่ะ มาตกแต่งให้มันมีสีสันมากขึ้น มันจะได้ดูอร่อย แล้วก็สวยตาด้วย ถ้าคุณชอบแต่งจานผักนี้นะคะ ก็แนะนำด้วย เพราะว่าเชฟก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ก็ทำตามที่เคยทำนะคะ แล้วก็เคยรู้มา ก็ทำยังไงให้อาหารนี้มันดูเจริญหูเจริญตา เราก็ต้องใช้ผักที่มันมีสีสันแดงเขียวเหลืองชมพู อะไรอย่างนี้ค่ะ เพื่อทำให้ให้ถาดจานผักของเรานี้มันดูสดใส น่าทาน น่า อืม น่าอร่อยนะคะ ถึงว่ายังไงก็ต้องอร่อยแล้วก็สวยด้วย เพราะว่าเชฟนะคะ เวลาทำอาหารนี้ชอบที่จะเห็นอาหารของเรานี้มันมีสีสันสวย รสก็ดีสีก็สวยค่ะ มัน มันต้องเป็นคู่กันนะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อเชฟนะคะ ก็ลองไปทานอาหารที่ร้านแพงๆสิคะ แล้วมีเนื้อนิดเดียว โอ้โห ไปดูผักคนนี้นะคะ เขา เขามาตกแต่งให้สวยสีสันตั้งหลายอย่าง แล้วก็ไอ ไอเนื้อนิดเดียวนะคะ ตอนนี้ก็มาเป็นราคาเป็นร้อยเป็น เนี่ย เป็นร้อยๆเลยค่ะ ก็แค่เอาผักสวยๆมาเติมแต่งเท่านั้นเอง ตอนนี้ลาบเนื้อวัวก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เชฟหวังว่าคุณจะชอบ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งนะคะ แล้วก็แชร์ด้วย เราจะได้พบกันในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Worry about a thing. Happy people take love and dominate.